ม่วนของเขาตัวนั้น
คนน่ะเสียง
เฮ้ยหน่อยเนาะ
บอกว่าตัวจะคือไข่พวกแบบนี้ก่อน
ตรงตรง
ตรง
ตรงตรงๆเป็นอยู่แต่ว่าหังหังบ่ออกอาการแบบนี้ อันนี้ออกอาการ
ชัดเจน
ไม่แต่น้อยๆข่อยกับว่าออกคือกันละแม่เนี่ยหลังจากกับมันข่อยใหญ่
จะออกตอนไหน
เพศของมัน
อายุเท่าไหร่ออก
ยี่สิบสามสิบปีละ
มันพอกินจริงๆก็บอกสิหา สิหาเลยทันนี่
ซุปยังก่อนซุปไปอุลตราซาวด์เบิ่งลูกว่าผู้ชายผู้หญิงซุยไปเบิ่งใหญ่ขึ้นมันสิเลือกเพศมันเองเหรอ หมอก็บอกทุกวันบ่ได้ดอกว่ามันสิเป็นเพศ
ตาบอกอ๋อกับซ้ำนี่เลยร้านน่ะ ซ้ำนี่ออกใส่กระโปรง
เอาตัวยกสูง
เนี่ยได้เอาเสียง
ออโต้มันมีแล้วมีออโต้
แต่มันห้องคือได้มันห้องแบบเสียง
โอ้ยมันออกคักแล้วนั่นน่ะ
ออกเลยล่ะโตแต่ว่าทางนี้
เนี่ยเนี่ยตัวนี้
เอออันนี้อะคือนี่อันนี้อันนี้เสียงนี่คือได้นี่
ท้องเปล่าเตะ พี่ฟ้าพี่ขาวกับท้องฟ้าเตะ
ว่าโตเนาะเอาขันเอายิ้มยิ้มยิ้มให้คนเอายิ้ม
เนี่ย
ยิ้ม
นาภาพเขาเบิร์ด
ยิ้ม
อาร์ตอยู่ใส่ปุ่นอาร์ต
อัธนากรวะ พ่อ ป้า ป้า แม่ เดี๋ยวแม่ แม่ก่อน
มืออื่นพุ่นละจัง
แม่ แม่ก่อน แม่ แม่ก่อน
เท่าไหร่จะพัน
แม่ แม่ ป้าได้เลย แม่
ได้เท่าไหร่
แม่ ไป ไปไหนลูก
มันเป็นจังซี่มาสองสามเดือนแล้ว
คนเล่นหลายมันคนนั่นนี่หลาย
เน็ตหลาย
แต่กี้มันสิยี่สิบหก สิ้นเดือน
มังหันมังหันออกยี่สิบแปดของข่อย
จะว่าจะได้เงินคนหนึ่ง หลายร้อยล้าน ตายตายไม่ออกมาก ออกมากกรุงประเทศไทยยัง
หมดหรือยังหมดแล้วนี่เดี๋ยวยายดูก่อน เออลูกสุดท้าย ไปแล้ว เอามา มันเผาแล้ว มันปิดไว้ซะมันเผา
เออลูกสุดท้ายเขาก็เล่นยุ่งซั่นล่ะ
หิว
เอาโจคือใส่ดอกไม้เห็น